สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับป่านนะคะ วันนี้ป่านก็จะมารีวิวตัวขนมคลีนเนาะ โอเค วันนี้นะคะ ป่านก็นำขนมคลีนมาแบบหลายแบรนด์มากๆเลยอย่างที่เห็นกันไปเนาะ ก็คือ วันนี้หยิบยก
เราจะหยิบ
มาประมาณแบบ5แบรนด์มั้ง 5-6 แบรนด์ที่เราอะซื้อซ้ำทานบ่อยๆอย่างเงี้ย ก็คือจะหยิบมาแชร์ให้เพื่อนๆแบบได้ฟังกัน แล้วเผื่อใครที่แบบเริ่มทานขนมคลีนหรือว่ายังไม่เคยทานบางตัวเงี้ย ก็คือไปลองกันได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันอร่อยนะผ่านสำหรับเราอะไรเงี้ย ก็เลยวันนี้จะมาแชร์เนาะ โอเค ไปเริ่มกันเลย นี่ อันนี้คือส่วนหนึ่งของขนมคลีนที่เราแบบซื้อมา เดี๋ยวเราจะมารีวิวรายตัวเลยแล้วกันว่าแบบเอ้ยเราชอบอันไหนบ้าง แล้วก็มันอะไรยังไงเนาะ เบื้องต้นอะต้องเกริ่นก่อนเว้ยว่าแบบ คือเราอะกินแบบอินขนมคลีนมาสักพักแล้ว เพราะว่าเหมือนช่วงก่อนหน้านี้เมื่อสักเดือนก่อนจะพูดว่าอ้วนได้ไหมคือน้ำหนักอะขึ้นเยอะมาก คือมันขึ้นเยอะมากจนเกือบสุดเพดานที่เราเคยน้ำหนักมาเข้าฟิตเนสนั่นนู่นนี่ แต่ว่าน้ำหนักอะก็ยังไม่ลง คือตอนนั้นต้องบอกว่าเราออกกำลังกายใช่ป่ะ แต่ว่าเราอะก็กินเยอะ ยังกินเยอะอยู่ คือลดลงมาบ้าง แต่ว่าก็ยังจัดว่าเป็นคนกินเยอะ เพราะว่าต้องไปทำงานใช่ป่ะ เวลาออกไปออฟฟิศเนี้ยมันเหมือนใช้พลังเยอะ ก็เลยทำให้แบบ กินเยอะตามไปด้วยประมาณนั้น แล้วก็ชอบกินข้าวราดแกงแถวออฟฟิศมาก ก็เลยแบบร้านนั้นนะคือให้เยอะมาก แล้วก็กินหมดจานอะก็เลยแบบ คิดว่ามันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ลดไม่ได้ เครียดแล้วว่าแบบ เฮ้ย หรือว่าเราอะอายุมากแล้วระบบเผาผลาญมันเปลี่ยนอย่างที่คนเขาเคยบอก เรามาล่าสุดคือเกิดอุบัติเหตุที่เท้าแบบนิ้วเท้ามันแตกอะแตกเกือบหักต้องหยุดเดินเดือนหนึ่งขั้นต่ำ แล้วคือแบบก็เศร้าใจมากเว้ย เพราะว่าช่วงก่อนหน้าคือสามารถออกกำลังกายได้แล้วใช่ปะปกติอะคือเราเป็นคนที่เกลียดการออกกำลังกาย ลากตัวเองมาออกกำลังกายได้ตอนนั้นอะคือ ออกกำลังกายจนแบบมีวินัยมาก แบบอาทิตย์นึงต้องอย่างน้อย3ครั้งอะไรเงี้ย ก็คือออกกำลังกายเป็นประจำ รู้สึกว่า healthy อะไรเงี้ย เราก็ดีใจเนอะที่เราแบบเฮ้ยสามารถขุดตัวเองไปออกกำลังกายได้ใช่ปะ แต่พอเกิดอุบัติเหตุเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบอ้าวเราไม่สามารถออกกำลังกายได้ คือแล้วพุงฉันล่ะอะไรเงี้ยใช่ปะก็เลยกลายเป็นว่าเราอะต้องกลับมาใช้วิธีควบคุมอาหารเอาเนาะ ก็เลยเข้ามาสู่ รีวิวนี้นี่เอง ก็คือตันแตน ขนมคลีนนะจ๊ะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะเอามารีวิววันนี้เนาะ ขนมคลีนเขาไม่ได้ คือถ้ากินมากๆอ่ะมันก็อ้วนเนาะ มันก็คืออาหารอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันขนมคลีนพวกเนี้ยเขาจะใช้กรรมวิธีการที่มันแบบ คุณภาพอาหารเขาจะลดปริมาณน้ำตาลใช้สารที่มันแทนส่วนประกอบตรงนี้ลดโซเดียมหรือว่าลดแป้งลด carb อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยทำให้แคลอรี่เขาอะจะน้อยกว่าอาหารปกติ แล้วก็ ตัวแคลอรี่มันจะน้อยกว่าอาหารปกติแล้วก็มันคือกินแล้วก็มันก็ healthy อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่แบบอย่างแป้งอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะใช้แป้งที่มันเป็น whole wheat หรือว่าพวกแป้งจากพืชแป้งอัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยแทนที่เราจะไปกินแป้งขัดขาวโดยตรงๆเหมือนปกติอะเนาะที่เรากินขนมทั่วๆไปเขาก็จะใช้แป้งขัดขาวน้ำตาลอะไรอาหารกับขนมคลีนมันก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบกินขนมโอเคเกินไปเยอะมากเดี๋ยว เรามาเริ่มเลยไหมเรามาเริ่มกันเลยละกันเนาะที่ขนมตัวแรกรอแป๊บนึงนะ โอเคเป็นมุม โอเคตัวแรกเลยจะเรียงจากแบบที่ชอบที่สุดไม่เรียงแล้วกัน <laughs> เปลี่ยนใหม่คือไม่ได้จัดลำดับมาว่าไหนแบบชอบมากที่สุดแต่ที่เอามาวันนี้ก็คือชอบทุกอันเลยมาดูอันแรกก่อนนี่แบรนด์แรกนะคะนี่มันเปียกอะเพราะว่าแช่เย็นแล้วเพิ่งเอาออกมาอันแรกนะคะเป็นของ Kitchenmalee เนาะ Kitchenmalee อ่ะจริงๆเขามีหลาย product มากเลยนะแต่ว่าที่เราหยิบมาวันนี้ก็คือเป็นอันที่เราชอบทานบ่อยๆเนาะ ปังไก่หยองไส้ไข่เค็ม คือเราอ่ะชอบมากของ Kitchenmalee เพราะแบบคือส่วนตัวเป็นคนชอบกินไข่เค็มเว้ยแล้วก็ คือ Kitchenmalee เขามีแบบขนมไข่เค็มเยอะมากที่มันเกี่ยวกับไข่เค็มแล้วเขาทำไข่เค็มอร่อยแคลก็น้อยด้วยเดี๋ยวลองกินให้ดูเลยแล้วกัน ว่า นี่ โอเคเห็นไหมอ่ะ คือหน้าตาเขาจะแบบอย่างนี้เลย มัน หน้าตาเขาจะแบบอย่างนี้ ก็จะแบ่งออกเป็นแบบ4ส่วนเงี้ย แคลอรี่นะชิ้นหนึ่งตกประมาณแบบ 40-50 อ่ะ อร่อยมาก คือข้างในอ่ะ มันจะเป็นไข่เค็มเห็นปะ เพราะมันจะเป็นไข่เค็มแล้วก็ไก่หยองไข่เค็มคือล้นมาก ต่อมาเป็นชิ้นที่2ของ Kitchenmalee เนาะก็คือนี่ คือมันเปียกน้ำอ่ะเพราะว่าเราเอาออกมาจากตู้เย็น มันคือเปี๊ยะไข่เค็มลาวานะคะเปี๊ยะไข่เค็มลาวาอันนี้คือแบบอร่อยมากจริงอ่ะเราไม่เคยกินแบบเปี๊ยะไข่เค็มลาวาที่เขาฮิตๆกันข้างนอกเนาะที่มันเป็นแบบธรรมดาทั่วไปไม่ได้คลีนอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาอร่อยขนาดไหนนะแต่ว่า ของ Kitchenmalee อ่ะคือ พอกินเข้าไปอ่ะมันอร่อยมากเว้ยคือเขาใช้ไข่เค็มออร์แกนิกใช่ป่ะนี่เดี๋ยวกินอันนี้ให้ดูแล้วกัน อันนี้เป็นอันที่แบบกินหมดแล้วเหลืออันสุดท้ายเนาะ โอเค อันนี้มันเป็นเปี๊ยะไข่เค็มที่แบบแคลอรี่ลูกนึง อยู่ที่58แคล ก็คือจัดว่าจริงๆจัดว่าน้อยนะเพราะว่าจริงๆไข่เปี๊ยะไข่เค็มปกติมันน่าจะแคลสูงมากๆเลยอะ แต่อันนี้ก็คืออยู่ที่58แคลเนาะต่อลูกให้แบบเวฟก่อนกินใช่ปะแต่เราอะชอบกินอะไรเย็นๆเว้ยก็คือไม่เวฟเลยเวลาซื้อขนมคลีนมาหรือขนมอะไรก็แล้วแต่คือเวลากินก็คือกินสามารถกินเย็นๆได้เพราะว่าแบบก็ชอบชอบกินของเย็นๆ เห็นไส้ข้างในปะดูแป้งหรือแล้วก็ ดูแป้งแล้วก็ดูไส้ คือมันเกินเบอร์ไปมากเว้ย คือให้แบบ คือไส้แบบเยอะมาก อร่อยอะ Kitchenmalee จริงๆเขามีแบบ ขนมอื่นเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แบบลองกินเหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ยก็ Kitchenmalee อันนี้ยังไม่เคยกิน คืออย่างสองอันเมื่อกี้คือจะซื้อแบบซื้อซ้ำบ่อยมาก เพราะว่าเหมือนกินทุกอาทิตย์อะเพราะว่าชอบกิน แค่นั้น อันนี้ปังไข่เค็มลาวาไข่กุ้ง อันนี้โดนัท ยังไม่ได้กินแบรนด์ถัดมานะคะลีนแอดจันเนาะ ลีนแอดจันอะเป็นจุดเริ่มต้นของเราในการกินขนมคลีนเลยแหละจริงๆเขาเป็นจุดเริ่มต้นเลย เนี่ย ก็คือเรากินลีนแอดจันนี่เราก็กินบ่อยมากนะคือรูปทรงข้างในอ่ะเขาจะเหมือนทุเรียนเว้ยแต่ว่าสีมันก็จะแตกต่างกันไปตามไส้นั้นๆคือขนมปังเขาจะเป็นแป้งยืดๆข้างนอกใช่ป่ะ เป็นแป้งแบบจากธรรมชาติอ่ะแล้วไส้ข้างในอ่ะเขาก็จะมีเยอะมากเลยมีทั้งไส้หวานไส้เค็มไส้หวานก็อย่างเช่นแบบช็อกโกแลตมอคค่าสังขยาอะไรเงี้ยส่วนไส้คาวก็จะมีตั้งแต่แบบไก่ย่องทรงเครื่องไก่ย่องเนยกระเทียม ไก่แดงแล้วเขาอะทำไส้อร่อยคือแบบกินเป็นกับข้าวได้เลยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า บางทีที่แบบไม่ได้กินข้าวเลยอย่างเงี้ยก็มากินลีนแอดจันก็รู้สึกเหมือนได้กินของคาวอยู่นะ ก็โอเคนี่จริงๆมีหลายกล่องมาแต่วันนี้หยิบมากล่องเดียวไม่ได้กินให้ดูนะจะเป็นแบรนด์ Leanlife เนาะอันนี้ คือข้างในอ่ะมันเห็นไหมอ่ะมันจะเป็นพายเว้ย เป็นพายช็อกแอลมอนด์ช็อก cacao แอลมอนด์พายพับ อ่ะเดี๋ยวต้องเปิดให้ดูเพราะว่าเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วคือไอน้ำเยอะมาก นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูโอเคนี่ก็คือเป็นหน้าตาพายพับเนาะ คือพายพับอันเนี้ยเป็นอีกอันนึงที่เราชอบเว้ยเพราะว่ามันอะกินแล้วเหมือนแบบได้กินช็อกโกแลตอะ นี่หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วข้างในก็จะมีไส้ช็อกโกแลตเดี๋ยวกินให้ดู ข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลตเยอะมาก ลีนไลฟ์พายพับอันเนี้ยคือกินไปอะมันจะรู้สึกเหมือนแบบ กินช็อกโกแลตมีช็อกโกแลตที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้ rich มากขนาดนั้นนะคือเป็นแป้งนุ่มๆไส้ช็อกโกแลตแล้วก็มีอัลมอนด์อยู่ข้างในพอกินแล้วมันจะกรึบๆอ่ะให้ texture ที่แบบหลากหลายดี ชิ้นหนึ่ง ตกอยู่ที่55แคลอรี่นะ คือส่วนใหญ่พวกขนมคลีนที่เรากินอ่ะ เราจะเลือกที่มันแบบ มีแคลอรี่บอกหน้ากล่องเพราะว่าเราอ่ะ คือกินคลีนด้วยแล้วก็คุมแคลด้วย ก็คือ มันจะช่วยให้เราสามารถนับแคลอรี่ที่เราทานไปวันนี้ได้แล้วสามารถแบบคุมตัวเองได้ถัดมานะคะยังอยู่ที่แบรนด์เดิม Leanlife อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ triple choco banana คือมันเหมือนเป็นแบบว่าคล้ายๆบานอฟฟี่ป่ะก็ไม่ถึงกับบานอฟฟี่อะแต่ว่ามันก็จะเป็นขนมที่แบบมีครีมมีชั้นช็อกโกแลตมี crumble ที่เป็นธัญพืชอยู่ข้างล่างแล้วก็มีกล้วยหอมอะไรเงี้ยคือจะบอกว่ามันอร่อยมากเลยอะคือถ้าใครอะกินทานอาหารคลีนอยู่แล้วแบบ ชอบทานอะไรแนวๆเนี้ยก็คือซื้อมาได้เลยนะเพราะว่ารสชาติมันใช้ได้เลยคือสามารถแทนขนมที่ไม่คลีนได้ด้วย อันนี้แคลอรี่กล่องนึงอะคือจะบอกว่ามันใหญ่มากเลยนะเว้ยลองดูมันใหญ่มาก เนี่ยเราก็คือสูงแบบแน่นมากอยู่กล่องหนึ่งอยู่ที่ 152.5K แคลอรี่เอง คือแคลแบบน้อยมากและปริมาณเยอะมาก สุดปังอะแล้วเขาทำมาแบบรสชาติดีเลย ย่า ย่าอู้แน่นมากเลยอะ โอ้ติดผมโอเคนี่หน้าตาว้ายโอเคร่วงคือหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ไหมเนี่ย มันจะเป็นครีมครีมไหม รู้สึกว่าเขาจะใช้ครีมแบบ low cal ข้างในมันจะเป็นแบบ ครีมช็อกแล้วก็มีกล้วยอะไรเงี้ย คืออร่อยอะ สามารถ ทดแทน ขนมไม่คลีนได้เลย นะ ดี ดีงามถัดมานะคะ ก็คือ จะเป็น ปากเปื้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะขออภัยด้วย ถัดมาก็คือจะเป็น ขนม แบบกรุบกรอบกันบ้างเนาะ โอเคนี่คองแคงของแบรนด์แป้งฟูฟูเนาะคือแป้งฟูฟูเนี่ยมันสะท้อนไหมคือแป้งฟูฟูเนี่ยเขาจะมีแบบคองแคงเยอะมากอันนี้ยังไม่ได้เปิดเนาะเขาก็จะมีซิปแบบนี้ คือจริงๆเรากินไปหลายรสแล้วคือแบบหมดเร็วมากเว้ยแป้งฟูฟู นี่อันนี้ก็จะเป็นข้างในนะจ๊ะอันนี้มีเห็ดด้วยอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเนาะอร่อยนะ คือคองแคงแป้งฟูฟูอ่ะมันจะกรอบมากเว้ย มันจะกรอบมากก็ อร่อย อร่อยนะ แต่เราอ่ะชอบรสแบบ เราชอบรสกลมกล่อมคือตอนนี้ลองกินคองแคงไป3รสก็ชอบนะชอบทั้ง3รสเลยก็คิดว่าคือจริงๆแป้งฟูฟูอ่ะมี เขามีหลายรสมากเว้ยแบบมีถึง10รสไหมอาจจะไม่ถึงประมาณนะเกือบ10ก็คือเราอะ ตอนนี้ลองไป3แล้วก็แบบชอบทุกอันเลยนะคือคองแคงเขาจะกรอบๆกรุบเลยนะแล้วก็บวกกับ เราไม่แน่ใจว่าเขาใช้ผงปรุงรสอะไรเนอะแต่เขาบอกว่าไม่ได้ใส่สารพวกสารกันเสียหรือผงชูรสอะไรก็แล้วแต่นะ แบบไม่มีน้ำปลาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือ แต่เขาว่าทำอร่อยเว้ย คือเขาทำรสปรับปรุงรสชาติได้อร่อยบวกกับความกรุบกรอบอะไรเงี้ย ก็เลยเขาเรียกว่าไงคือเขารีดน้ำมันออกใช้วิธีอบรีดน้ำมันอะไรเงี้ย
เขาคิดว่า
มันก็ช่วยให้แบบ healthy ขึ้นประมาณนึง ดีกว่าไปกินขนมที่แบบทอดน้ำมัน
เยอะ
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบชอบมากเลย แป้งฟูฟู จริงๆตอนนี้น้ำหนักลดลงไป2กิโลแล้ว เอ้ย 2หรือ3นะ เกือบ3แล้วอะประมาณ2อาทิตย์ ซึ่งแบบเราใช้วิธีการทานขนมคลีนอย่างเดียวบวกกับการ fasting เนาะ IF ควบคุมเวลา รู้สึกเราจะกิน 16/8 เรากินแบบไม่ได้เป็นขั้นโหดนะ พยายามรักษาให้มันเวลาประมาณนี้ ถามว่ากินขนมคลีนทั้งหมดไหม ก็ไม่ได้กินทั้งหมดอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนชวนไปกินของไม่คลีนกินบุฟเฟ่กินไหมก็กิน แต่ว่าเราก็คือคุมในปริมาณที่แบบสมมติวันนี้กินเยอะใช่ไหม เพื่อนชวนไปกินบุฟเฟ่เรากินเยอะวันถัดไปเราก็จะพยายามกินให้น้อยลง
เยอะ
ให้รู้สึกว่าแบบเอาพลังงานของ เมื่อวานอะใช้ให้มันหมดก่อนอะไรเงี้ย ที่ไปกินบุฟเฟ่อะใช้ให้มันหมดก่อนแล้วค่อยแบบเติมอันใหม่เข้าไปละกันอย่างเงี้ย เป็นการทดแทนกันไป แต่ว่าเราอะก็คือจะไม่ได้ทำให้ชีวิตแบบรู้สึกเครียดหรืออะไร ต้องขอบคุณแบบร้านขนมคลีนทั้งหลายมากเลยอะที่เขาแบบทำขนมคลีนขึ้นมา เพราะว่าแบบแต่ละเจ้าคือทำอร่อยมาก แล้วมันทำให้แบบการลดน้ำหนักของเราอะมันมีความสุขมากกว่าแต่ก่อนแบบเยอะเลยเว้ย คือมันใช้ชีวิตง่ายขึ้น เราไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเราทรมานในการลดน้ำหนักไม่ได้กินของอร่อยคลิปนี้ก็อาจจะต้องขอจบประมาณนี้เนาะ
สำหรับ
แล้วถ้าแบบจริงๆมีเป้าหมายที่จะลดน้ำหนักอีก2กิโล ถ้าแบบน้ำหนักลดอีก2กิโลอ่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมคลีนตัวอื่นต่อนะ ส่วนเดี๋ยวจะลองตัวอื่นไปเรื่อยๆนะ จริงๆในถุงที่หยิบมาเมื่อกี้มันมีหลายตัวมากที่เรายังไม่ได้ลองอย่างแบบ Healthy Bake อันเนี้ยจริงๆก็มีของอร่อยเยอะนะ แต่เดี๋ยวเอามารีวิวคลิปหน้าคือ2ตัวนี้ยังไม่เคยลอง เคยลองตัวอื่นของเขาแล้วมันอร่อย คือเนี่ยเดี๋ยวเราถ้าเราลองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าน้ำหนักลงอีก2โลจะมารีวิวแน่นอนเนาะ ก็คือ เอาเป้าหมายเป็นน้ำหนักลงละกัน แล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการลดน้ำหนักนะคะ